ความฝันสูงสุด เผยหลักเกณฑ์คัดโอลิมปิกเกม 2028 วอลเลย์บอลหญิงไทยลุ้นหนัก วอลเลย์บอลหญิงโอลิมปิก 2028 ออกมาแล้ว ทีมชาติไทย ลุ้นเหนื่อย แฟนลูกยางเสียดายไม่มาใช้ปี 2024 วันที่ 1 ธันวาคม 2566 สหพันธ์วอลเลย์บอลนานาชาติ หรือ FIVB ได้เปิดเผยหลักเกณฑ์การแข่งขันวอลเลย์บอลโอลิมปิก 2028 ที่ลอสแอนเจลิส ประเทศสหรัฐอเมริกาออกมาแล้ว โดยให้สิทธิ์แค่ 12 ทีมเข้าร่วมและไม่มีการแข่งขันรอบคัดเลือกโอลิมปิก 3 กลุ่มหลักเกณฑ์มีดังนี้ 5 ทีมแชมป์ทวีปทั้ง 5 ทวีป ครั้งต่อไป 2026 จัดทุก 2 ปีนับจากนั้น 3 ทีมอันดับ 1 2 3 จากชิงแชมป์โลกปี 2027 ชิงแชมป์โลกครั้งต่อไป 2025 จัดทุก 2 ปีนับจากนั้น 3 ทีมอันดับโลกดีที่สุดที่ยังไม่ได้สิทธิ์ ทั้งนี้แฟนลูกยางไทยต่างเสียดาย หากกำหนดโควต้าแชมป์ทวีปในปี 2024 วอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยคงได้ไปโอลิมปิกที่ปารีส แต่บางส่วนก็บอกว่า ถ้าใช้กฎนี้ จีนกับญี่ปุ่นก็ส่งชุดใหญ่มาแข่งขันแน่นอน
Leej twg niaj hnub seev tom qab, koj tso kuv nyob ib leeg twb zeeg ib qho, ncig txog twg los toj roob hauv pes qhuav qhawv. Tas no ntshai koj tsis nco kuv lawm, koj hloov dua siab plaws tsis nco txog kuv nyob.